สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟิล์มกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะฟิล์มจะบอกว่าช่วงนี้ฟิล์มอินกับการมาสก์หน้ามากๆเลยนะคะ ก็คือมาสก์หน้าเนี่ยเกือบจะทุกวันเลยนะคะ ถ้าวันไหนว่างเนี่ยก็คือมาสก์ทันทีเลยนะคะ คือเล่าก่อนนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะฟิล์มไม่ชอบการมาสก์หน้าเลยนะคะ เพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าหลังจากมาสก์หน้าไปแล้วค่ะ มันจะเหนียวเหนอะหนะมากๆ คือเราส่วนใหญ่เราจะมาสก์หน้าก่อนนอนใช่ไหมคะ พอมาสก์หน้าเสร็จอะมันเหนียวแล้วเราแบบนอนไม่สบายนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนั้นเวลาที่เรามาสก์หน้าอยู่เนี่ยค่ะ เรายังต้องมาคอยระวังว่าแผ่นมาสก์อะมันจะลื่นมันจะหลุดแล้วเราก็ต้องแบบนอนนิ่งๆเพื่อมาสก์หน้าอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนฟิล์มไม่ชอบการมาสก์หน้ามากเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะฟิล์มจะมีมาสก์หน้าตัวที่ฟิล์มชอบมากๆเลยนะคะ มาบอกต่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือนี่เลย Watsons HA Mask นั่นเองนะคะ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกันถึง 7 สูตรเลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของเจ้า Watsons HA Mask เนี่ยนะคะ ก็ตามชื่อเขาเลยนะคะเพื่อนๆ คือเขาจะมีส่วนผสมหลักอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือไฮยาลูรอน และน้ำพุธรรมชาติจากเกาะเจจูประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียวนะคะ โดยทั้ง 2 ส่วนผสมเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยฟื้นบำรุงผิวนะคะ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ปลอบประโลมผิว รวมถึงช่วยลดริ้วรอยแรกเริ่มต่างๆได้ด้วยค่ะ คือหลังจากที่ฟิล์มมาสก์หน้าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ มาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ฟิล์มรู้สึกได้เลยว่าผิวของฟิล์มอ่ะมันดีขึ้น มันชุ่มชื้นขึ้นนะคะ มันอิ่มน้ำ มันแบบมันฟู แล้วก็พวกริ้วรอยเล็กๆ พวกตามร่องแก้มหรือว่าใต้ตาพวกนี้ค่ะ มันตื้นขึ้น พวกจุดด่างดำต่างๆ รอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบจางลง หน้ากระจ่างใสขึ้นมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตยังไงก็ดูไม่หมองค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว mask sheet ของเขานั่นเองค่ะ โดย mask sheet ของเขาเนี่ยนะคะ เป็นแผ่นพิเศษนะคะ ที่เรียกว่า VOCell ค่ะ โดยเจ้า VOCell เนี่ยเขาทำมาจากเส้นใยชนิดพิเศษนะคะ ก็คือเป็นเส้นใยเซลลูโลสจากเปลือกไม้ธรรมชาตินั่นเองค่ะ โดยสัมผัสของเจ้าแผ่นแมสเนี่ยนะคะ มันจะเรียบเนียนแล้วก็นุ่มกว่าแผ่นคอตตอนทั่วไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นเวลาเรามาสก์หน้านะคะ เราก็จะได้ความรู้สึกที่แบบนุ่มผิวสบายผิวมากกว่า แล้วก็แผ่นมาสก์เนี่ยจะบางมากๆ เปรียบเสมือนผิวหนังชั้นที่2ของเราเลยนะคะ เวลามาสก์หน้าไปเนี่ยมันก็จะแนบสนิทพอดีกับหน้าของเราเลย แผ่นมาสก์เนี่ยไม่ลื่นหลุดออกมาได้ง่าย ดังนั้นเวลาที่เรามาสก์หน้าเนี่ยเราก็สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยได้ในเวลาเดียวกัน ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะเจ้าแผ่น VEOCEL เนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งความพิเศษก็คือเขายังช่วยผลักพวกเซรั่มต่างๆที่มีอยู่ในมาสก์เนี่ยให้ซึมเข้าไปสู่ผิวหน้าของเราได้ง่ายมากขึ้น ได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่เราดึงแผ่นมาสก์ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ทำให้แบบเราจะไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะหน้าอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเจ้าแผ่น VEOCEL เนี่ยเขายังสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วยนะคะ ผู้หญิงเรายุคนี้นะคะ นอกจากสวยแล้วเรายังต้องเป็นมิตรกับธรรมชาติด้วยจริงไหมคะ โดยเจ้าวัตสัน HA Mask นะคะเขามีให้เลือกอยู่ด้วยกันเยอะมากๆเลยนะคะ ถึง 7 สูตรนี่เลย ก็เลือกตามความเหมาะสมแล้วก็สภาพผิวของเพื่อนๆได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจเลือกนะคะ สามารถเลือกได้ตามสีตามวันแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่า 7 สี 7 สูตรมาสก์ได้ 7 วันเลยนะคะ ทีนี้พิมจะมาค่อยๆไล่เรียงนะคะ ว่าแต่ละสูตรเนี่ยเหมาะกับผิวประเภทไหนแล้วก็ช่วยเรื่องใดได้บ้างนะคะ มาเริ่มกันที่สูตรแรกกันเลยนะคะ วันจันทร์สีเหลืองใช่ไหมคะ โดยเจ้าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตร Bird Nest ค่ะ ก็คือเป็นสารสกัดจากรังนก ตัวนี้เนี่ยจะช่วยบูสต์ผิวให้กระจ่างใสทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด็ก ดูสดชื่นนั่นเองค่ะ วันอังคารค่ะสีชมพูนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตร snail ก็คือเป็นสารสกัดจากเมือกหอยทากนั่นเองนะคะ โดยเจ้าเมือกหอยทากเนี่ยมันจะช่วยบำรุงให้ผิวของเราชุ่มชื้น เรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็แบบดูมีสุขภาพดีด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะวันพุธสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตร Algae นะคะ Algae ก็คือเป็นสารสกัดจากสาหร่ายนั่นเองนะคะ สารสกัดจากสาหร่ายเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียน ช่วยทำให้รูขุมขนเราเนี่ยดูตื้นขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาวันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ สีส้มแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยเป็นสูตรจินเสงนะคะ ก็คือเป็นสารสกัดจากโสมเกาหลีนั่นเองนะคะ โสมเกาหลีเนี่ยก็จะช่วยบูสต์พลังของผิวนะคะ ให้ผิวที่แบบเหนื่อย ผิวที่แบบอ่อนล้า ผิวโทรมอะไรพวกนี้ค่ะ ให้ดูมีพลังขึ้นปลุกผิวให้ดูมีชีวิตชีวานั่นเองค่ะ ต่อมาวันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์สีฟ้านะคะ สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตร Double HA นะคะ ก็คือเหมือนจะเป็นการบูสต์พลังไฮยาลูรอนถึง 2 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำดูฟูขึ้น แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยแรกเริ่มค่ะ มาถึงวันเสาร์นะคะ วันเสาร์สีม่วงแบบนี้นะคะ เป็นสูตรคอลลาเจนนั่นเองค่ะ คอลลาเจนเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิว ให้ผิวเนี่ยเก็บน้ำได้ดียิ่งขึ้น ยืดหยุ่นนุ่มเด้งเหมือนผิวเด็กนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายนะคะ วันอาทิตย์สีแดงแบบนี้นะคะ เป็นสูตร Red Wine นะคะ ก็คือเป็นสารสกัดจากไวน์แดงนั่นเองนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันใช่ไหมคะว่าไวน์แดงเนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าเป็นสารพวก antioxidant เนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงช่วยดีท็อกซ์ผิว แล้วก็ให้ผิวเนี่ยลดเลือนริ้วรอย ผิวดูเด็กมากขึ้นด้วยค่ะและนี่แหละค่ะก็ครบแล้วนะคะทั้ง 7 สูตร 7 สี 7 วันเลยนะคะ ส่วนสูตรที่ฟิล์มอยากจะ recommend เพื่อนๆนะคะ ก็มีอยู่ 2 สูตรด้วยกัน นี่เลยก็จะเป็นสูตรนี้ สูตรสารสกัดจากรังนกนะคะ แล้วก็สูตรสารสกัดจากสาหร่ายนั่นเองนะคะ ที่ฟิล์ม recommend เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า 2 สูตรนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมที่ไม่ค่อยจะมีแบรนด์ไหนนำมาใช้นำมาทำมาสก์หน้ากันนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ส่วนผสมที่แบบแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆส่วนผสมที่แบบดูว้าวกว่ายี่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเลือก 2 สูตรนี้ได้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ฟิล์ม recommend นั่นเองค่ะก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะกำลังหาตัวช่วย boost ผิวนะคะดีๆนะคะ ก็อย่าลืมมาสก์หน้าตัวนี้นะคะฟิล์มจะบอกว่าอยากสวยเนี่ยห้ามขี้เกียจเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งเราบำรุงผิวหน้าของเรามากเท่าไหร่หน้าของเราเนี่ยก็จะดูสุขภาพดี ดูเปล่งปลั่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหามาสก์หน้ากันอยู่นะคะ วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆเลือกถึง 7 สูตรกันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านวัตสันทุกสาขา หรือว่าคลิกสั่งในออนไลน์ก็ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พิมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ